ทั้งเบิดต้มก็จะได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆเห็นบ่ นี่ค่ะ อีกจักหน่อย สุก็จะปล่อยให้เขาเย็นโตเด้อค่ะ นี่ ปล่อยให้เขาเย็นโต แล้วก็ สุก็ จะเอาไป แพ็คใส่ถุงเฮ็ดเป็นโพชั่นนะคะเฮ็ดเป็นโพชั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วสุจะไปแช่แข็งไว้เอาไว้ถ้ากินมื้อที่ว่า เฮาอยากจะเอามาแกงหน่อไม้แกงเห็ดแกงหยังก็ได้นะคะแล้วแต่เฮาสิเอามาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันสุกพร้อมกินแล้วค่ะ แล้ว เฮ็ดเป็นโพชั่นแล้วยามเฮาอยากกินเฮาก็เอาออกมาเป็นโพชั่นเนาะค่ะบ่ได้เอาออกมาเบิดเอาออกมาเป็น แค่พอกินนะคะ เนาะค่ะเนาะ เห็ดเขาก็เย็นโตลงแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆนี่ คือเฮ็ดยามมื้อแลงทิ้งไว้ตอนเช้า คือจะเอามาใส่ถุงค่ะ เดี๋ยว คนเขาจักหน่อยก่อน เห็ดเขาจะเป็นเนาะยามเขาต้มเขาเรียบร้อยแล้วนี่เขาจะเป็นแบบมึนๆค่ะ เป็นมึนๆสุก็สิกำใส่เลยเด้อค่ะนี่ อุ๊ย จะเป็นโพชั่น จะได้หลายเติบอยู่เด้นี่เพื่อน โพชั่นหนึ่ง ไว้แกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ หนึ่งโพชั่น โอ้ย ได้แล้วค่ะเพื่อนคือจะเก็บไว้อย่างเสียถุงหนึ่ง เอาว่างเขาไว้ใส่จาน เดี๋ยวสุ จะได้เอาไปแช่แข็งเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็ดมันมึน <laughs> แล้วสอดตักเอาก็ได้ตัวนี้เนาะ บ่ต้องใส่ถุงมือ ช้อนตักเอามันจะดีกว่า โอ้ย เอาออกยากเหลือเกิน เมื่อวานนี่มีหมู่ไปเก็บสามสี่คนพู้นนะเพื่อนๆ เขาก็ยังได้หลายกันเนาะค่ะเนาะ สูไปทีหลังเขาก็ได้น้อยกว่าหมู่ แล้วก็อยู่โดนกว่าเขาด้วยนะ แกงเห็ด แกงเห็ดซื่อๆ มันก็สิได้น้อยเนาะ เราก็ต้องแกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หลายๆ อย่าง ผสมผสานกันไป มันจั่งสิได้หลาย มันจั่งสิพอกิน ก็หลายเติบนะนี่ โพชั่นหนึ่งอะ สุยัดจนบักหลายหนึ่งอะ ส่วนอันนี้สูจะเอาไว้กิน ไว้ถ้าแกง ใส่กับหน่อไม้ เห็ดผึ้งเนาะค่ะเนาะ เขาจะแบบเป็นมื่นๆ นะคะเพื่อน เป็นลื่นๆ จั่งใดดอก ถ้าแกงแล้วก็จะแซ่บ ของแซ่บ <laughs> ได้สี่ถุงแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็สิได้หลายถุงอยู่แต่ว่าสุอะจะเอาแบ่งไว้ถ้าแกงถ้ากินนำ เอาอีกถุงหนึ่ง จะโอเคเปล่า อันนี้ซูก็จะเก็บไว้ถ้ากินค่ะ หลายเติบอยู่ด้วยค่ะ นี่เพียบเลย แกงในหม้อใหญ่อะล่ะค่ะ นี่ แล้วซูจะหาถ้วยใส่ก่อนแช่ตู้เย็นไว้ก่อน แกงใส่กับหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ หม้อบักใหญ่เด้นี่ ซูบ่มั่นใจว่าสิเอาไปป่นไปหยังได้บ่เพราะเนื้อเขามันเป็นแบบ เห็ดผึ้งมันจะเป็นมึนๆลื่นๆนะคะ บ่ทันเคยลอง แต่ว่าเอาไว้ถ้าแกงกินก่อนอันดับแรก นี่เด้อค่ะเพื่อนนี่ ซูก็ได้หลายถุงอยู่ค่ะ อันนี้ซูจะแช่ตู้เย็นไว้ อันนี้ซูเอาไว้ถ้าแกง แกงแล้วก็แบ่งหมู่พวกกินนำ มีโอกาสได้ไปหาก็สิไปหาอีกค่ะ จะได้เอามาเฮ็ดแล้วเก็บไว้จั่งซี้แล้ว กินได้ช่วงหน้าหนาวค่ะ เพราะว่า ถ้าหน้าหนาวนี่เราก็สิไปหาบ่ได้แล้ว เนี่ย เห็ดโพชั่นหนึ่งก็หลายเติบอยู่เด้อค่ะนี่ ข้างล่างแฮ่งหลายแรงนี่ได้จักอันหนึ่งสองสามสี่ได้ห้าอัน ห้าอันหกอัน เห็ด ที่ซูเฮ็ดเมื่อวาน หม้อบ่ กะละมังบักใหญ่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ ต้ม ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยต้มออกมาได้แค่นี้เองมันบ่ได้ได้หลายอิหยังเด้อค่ะต่อยเราได้สองกะละมังมันก็สิได้แค่7-8ถุงเองเฮ็ดเป็น portion เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเพื่อนๆเอามาแช่ตู้ไว้แล้ว เขาก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ใส่เรียงๆ กันไว้นะคะเนาะ ยังเหลือพื้นที่อีกเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ก็เดี๋ยวยามเฮาสิกินเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เอาออกมาแบบนี้ค่ะ เอาออกมาหนึ่งพอร์ชั่น เอาเขาออกมาทิ้งไว้ละลายเด้อค่ะ ห้ามเอาไปใส่น้ำร้อนต้มอิหยังเด็ดขาด เอามาละลาย ให้เขาละลายแล้ว เฮาจั่งเอามาทำอาหารได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกลับมาพ้อกับสูใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ